ดูไว้นะ
อืม
สูตรของวิธีการล้างองุ่น
อือฮึเอาว่ามาฟัง
หนึ่ง ยาสีฟัน
อืม
สอง
อืม
องุ่นเตรียมพร้อมที่จะล้าง
อืม
แล้วก็เอาไปใส่น้ำ ใส่น้ำเสร็จแล้วก็ ละลาย เอามือช่วยละลาย
อืม
นี่คือวิธีการกินองุ่น ทำยังไงให้คราบสีขาวๆเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสารอะไรหรือก็แล้วแต่
แต่ก็ แอบทำกับข้าวให้ลูกค้าก่อนใช่ไหมลูกค้าเหลือ
อ่า เสร็จแล้วก็
ได้เรื่อง
เอาองุ่นเนี่ยใส่เข้าไป ไม่ต้องเด็ดก็ได้
ลูกใครถามนะ
เออ สูตรนี้เขา แนะนำกันทั่วๆไป เขารู้กันหมดแล้ว
ไม่ทั่วไปหรอกเมียบอก ของแม่มันอยู่เนี่ย
เห็นไหม เห็นไหมครับ
โอ้ภาพ ดูมือดูมือเตอร์เมียบอก อืม
นี่คือที่ล้างแล้ว ดูนะครับ อันนี้ที่ยังไม่ได้ล้างนะครับ แตกต่างกันไหมครับ
แม่ไปทำอะไรกับข้าวจะทำเราเหรอ
เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ เสร็จแล้ว เห็นไหม องุ่นไข่ปลา ก็เหมือนไข่ปลาเลย ใส ไม่มีคราบอีกแล้ว แค่นี้ครับ